ສະບາຍດີທຸกคนเนาะ ตอนนี้อยู่กับรายการคำใสไอทีไอทีบ้านๆนะ มื้อนี้จะมา อ่า สาธิตวิธีการเคลียร์ซับหมึก อ่า เต็มของ Canon G สอง หนึ่ง ศูนย์ G สอง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เนาะ หรือว่า G สองพันสิบ เนาะ ขั้นตอนทำอิฐก่อนจะเคลียร์ซับหมึกได้นั่น เรา จะต้องได้ทำการอัปเดตเฟิร์มแวร์ของ อ่า ปรินเตอร์ก่อนเนาะ ต้องไปโหลดเอาโปรแกรมตัวนี้ก่อนเนาะ นี่ สำหรับลิงก์ดาวน์โหลดแมนจะหายไว้ลงคลิปเนาะ เข้าไปดาวน์โหลดเอาเลยเนาะ นี่เนาะลิงก์เนี่ย กดเข้ามาแล้วจะมีคำว่าดาวน์โหลดเนี่ย กดดาวน์โหลดเลยเนาะ อันนี้จะมีไฟล์แล้วจะบอกดาวน์โหลดเนาะ จะปะไว้ อืม จะได้เป็นไฟล์ WinRAR แบบนี้เนาะ แล้วก็คลิกขวาใส่เลือก แยกไฟล์ลงที่นี่เนาะ WinRAR ภาษาไทย ถ้าภาษาอังกฤษก็ extract here เนาะ โอเค จะได้ไฟล์แบบนี้มา ดับเบิลคลิกเปิดไฟล์เข้ามาเลยเนาะ และในขั้นตอนนี้ให้ทำการเสียบเครื่องปริ้นเนาะ สายปริ้นแล้วก็เปิดเครื่องไว้ปกติเนาะ หลังจากนั้นเข้ามาโฟลเดอร์นี้เนาะ แล้วก็ ไป printer update เนาะ จะขึ้นหน้านี่ขึ้นมาเนาะ มันมีอยู่สามสเต็ปเนาะ ในการอัปเดตเนาะ หนึ่ง สอง สาม คือ complete เนาะ ขั้นตอนทำอิฐ next ไปก่อนเนาะ จะเอาเปิดเครื่องไว้แล้ว เสียบสายปริ้นไว้แล้วเนาะ จะมาอยู่ในหน้านี่เนาะ สำหรับหน้านี่แม่นแอดจะไปต่อบ่ได้แล้ว เพราะว่าเครื่องปริ้นเครื่องนี้ได้ทำการอัปเดตเฟิร์มแวร์ไปแล้วเนาะ ซึ่งลืมอัดคลิปไว้ เนาะ สำหรับเฟิร์มแวร์ตัวนี้นี่เนาะ ตัวที่มาก็มันถ้าเครื่องใดที่บ่ได้รับการอัปเดตจะเป็นตัวนี้เนาะ ซอฟ ซอฟต์แวร์เวอร์ชันจะเป็น หนึ่งจุดศูนย์สาม เนาะ และตัวที่เราจะอัปเดตเป็นคือตัวที่สองนี่เนาะ อัปเดตซอฟต์แวร์นี่เนาะ เป็นเวอร์ชันล่าสุดปัจจุบันคือ หนึ่งจุดศูนย์สี่ เนาะ อันนี้คือ หนึ่งจุดศูนย์ สี่ หมดแล้ว แสดงว่าเครื่องนี้มันอัปเดต อ่า เฟิร์มแวร์แล้วเรียบร้อยแล้ว เราก็จะบ่ได้ ทำการอัปเดตหยังต่อเนาะ เราจะกดออกเลย ถ้าเครื่องใดที่เป็นตัวทำอิฐนี่สังเกตตัวนี้เป็นเลขสามปั๊บ แม่นจะ จะต้องอัปเดตให้เป็นตัวนี้เนาะ ตัวที่สองนี่เนาะ จะ จะต้องกด start อัปเดตไปเลยเนาะ ตัวนี้มัน มันบ่ให้อัปเดตแล้ว เพราะว่าเวอร์ชันปัจจุบันคือเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์สี่ อัปเดตเรียบร้อยแล้วเนาะ ตัวนี้ สำหรับผู้ใดที่เครื่องใดที่ได้รับการอัปเดตแล้วก็กดข้ามไปเลยเนาะ เครื่องใดที่ยังบ่ได้ รับการอัปเดตก็ กด start ไปเนาะ หลังจากกด start ไปเครื่องใดที่บ่ทันอัปเดตเนาะ ก็จะเว้าหน่อยหนึ่งเนาะ กด start ไปแล้ว เครื่องปรินเตอร์เฮามันจะดับเองโดยอัตโนมัติเนาะ ทั้งๆที่เฮาเปิดเครื่องไว้แล้วก่อนหน้านี้ มันจะดับเองเลยในขั้นตอนการอัปเดต ตัวนี้บ่ต้องตกใจเนาะ เพราะว่ามันจะทำการอัปเดตเนาะ หลังจากอัปเดตแล้วฮอดสเต็ปที่สามมันจะมีขีดแหลนขึ้นมาให้เฮาเบิ่งเนาะ มันแหลนสุดเต็มแล้วมันจะขึ้นข้อความมาสเต็ปที่สามคือ completing ตัวนี้เนาะ อัปเดตแล้วแหละ มันจะมีให้กดในในนี้เนาะว่า quit ให้กด quit แล้วก็กดปิดโปรแกรมไปเลยเนาะ คือทำการอัปเดตแล้วเรียบร้อยแล้ว เครื่องเฮามันจะดับอยู่ เฮาก็บ่ต้องตกใจ ຫຼັງຈາກອັບເດດແລ້ວກໍໄປຖອດສາຍເຄື່ອງປຣິນເນາະ ບໍ່ຕ້ອງກົດປຸ່ມເປີດເດ້ ປຸ່ມປິດເປີດເດ້ ເวลาປິດເຄື່ອງ ຖອດສາຍໄຟມັນເລີຍອອກຈາກປລັກເລີຍເນາະ ໂອເຄ ອັນນີ້ຈະຂ້າມເລີຍເນາະ ເຄື່ອງນີ້ອັບເດດແລ້ວ cancel ໄປເລີຍ ໂອເຄ ອ່ະໄປເບິ່ງໃນຕົວເຄື່ອງເລີຍເນາະ ສຳລັບຂັ້ນຕອນຕໍ່ໄປ
ຫຼັງຈາກແລ້ວອັບເດດແລ້ວ ເຮົາກໍທຳການຖອດສາຍເຄື່ອງປິ່ນອອກເລີຍເນາະ ອັນນີ້ຄືຊິສາທິດໃຫ້ເບິ່ງສຳລັບການເຄຍຊັບໝຶກລຸ້ນນີ້ເນາະ ດຽວມືດຽວເນາະ ຂໍວາງກ້ອງກ່ອນ ຖອດປັກໄຟກ່ອນ ຂໍອະນຸຍາດຖอดปลั๊กไฟเนาะ ນີ້ຖອດປັກໄຟອອກມາແບບນີ້ ຖອດປັກໄຟກ່ອນ ໃຫ້ເຄື່ອງດັບ ບໍ່ໃຫ້ມອດເຄື່ອງເນາະ ຫຼັງຈາກນັ້ນເຮົາກໍສຽບປັກໄຟເຂົ້າໄປ ໂອເຄ ຂັ້ນຕອນນີ້ເນາະ ເຮົາກໍມາກົດປຸ່ມນີ້ເນາະ ປຸ່ມກະແຈນີ້ກັບປຸ່ມ power ຄ້າງໄວ້ພ້ອມກັນ ຈົນໄຟມັນຮຸ່ງແບບນີ້ ກົດປຸ່ມ power ຄ້າງໄວ້ ແລ້ວກົດປຸ່ມ stop ຫ້າຄັ້ງເນາະ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ ປະ ຖ້າໄຟຂຽວນິ່ງເນາະ ຖ້າໄຟຂຽວຕົວມັນກະພິບໃຫ້ມັນນິ່ງ ຂັ້ນຕອນນີ້ແນະນຳໃຫ້ໃສ່ເຈ້ຍໄວ້ເດີ້ຈັກສອງແຜ່ນເນາະ ໄຟຂຽວມັນນິ່ງແລ້ວເຮົາກໍກົດປຸ່ມ stop ຫ້າຄັ້ງເນາະສຳລັບການເຄຍຊັບໝຶກ stop นี่ຫ້າຄັ້ງ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ ແລ້ວກົດປຸ່ມ power ໜຶ່ງຄັ້ງ ເຄື່ອງກໍຈະທຳການ print test ເຄຍຕົວເອງເນາະ ມັນຈະ reset ເຄື່ອງ ລໍຖ້າແປັບໜຶ່ງ ຢ່າລືມໃສ່ເຈ້ຍໄວ້ເດີ້ສຳລັບການເຄຍຊັບໝຶກ G สองพัน ອາການນີ້ກໍຄື ເຄື່ອງຂຶ້ນ error P ศูนย์เจ็ดศูนย์แปด เนาะ ໂອເຄ ມັນຈະທຳການປິ່ນເຈ້ຍອອກມາ ຈະໄດ້ເຈ້ຍເປົ່າແບບນີ້ມາເນາະ ນີ້ D ศูนย์ศูนย์ ແບບນີ້ ແລ້ວກໍພິມໜ້ອຍໜຶ່ງນະ D ศูนย์ศูนย์ ເຮົາໄປ reset ຄ່າຕ່າງໆ ຫຼືວ່າເຄຍຊັບໝຶກມັນເນາະ ຫຼັງຈາກນັ້ນກໍທຳການກົດປຸ່ມ stop นี่เนาะ ກົດປຸ່ມ stop ນີ້ເນາະສາມຄັ້ງ ກົດອີກສາມຄັ້ງ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ແລ້ວກົດປຸ່ມ power ໜຶ່ງຄັ້ງ ຄືເກົ່າ ມັນກໍຈະທຳການປິ່ນນີ້ອອກມາເນາະ โอเค เราก็จะได้มันจะปริ้นเจียแบบนี้ออกมาคือการเคลียร์ซับหมึกแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะเราไปจัดการขายอย่างต่างๆเรียบร้อยแล้วเราก็ทำการมอดเครื่องเนาะมอดเครื่องแล้วก็จะทำการอ่าเปิดเครื่องขึ้นมาใหม่เนาะแล้วสิลองปริ้น test เบิ่งว่าอาการ พี ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด มันเซาบ่เนาะสำหรับเครื่อง Canon G สองหนึ่งศูนย์ ถ้าอัปเดตเฟิร์มแวร์แล้วจะเคลียร์ซับหมึกแบบเคลียร์มือเลยบ่จำเป็นต้องใช้โปรแกรมเนาะเคลียร์แบบรุ่นแบบ สองแปดเจ็ดอหย่างต่างๆเนาะมีแต่อัปเดตเฟิร์มแวร์เท่านั้นเนาะให้เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดคือ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์สี่ เนาะคือตัวที่แอดได้บอกไว้แล้วเนาะโอเคหลังจากเครื่องปิดเราก็เปิดเครื่องขึ้นมาโอเคนี่เนาะแล้วแล้วอาการซับหมึกเต็มก็จะหายไปเนาะแล้วเราสิลองมา print test มันกดรูปกระแจปันหนึ่งวิธี print test เนาะแล้วกดปุ่มสีหรือขาวดำก็ได้ test เบิ่งว่าหัวพิมพ์เราปกติบ่มันพิมพ์งานได้ปกติบ่เนาะแต่ว่าปรินเตอร์ที่เราเคลียร์แล้วเอาถ่ายจักหน่อยบ่มีคนถือกล้องให้เนาะก็ลำบากหน่อยหนึงนะเพราะว่าถ่ายคลิปคนเดียวฮะเด้อโอเคแล้วเรียบร้อยเนาะก็จบเนาะสำหรับการเคลียร์ซับหมึกเนาะถือว่าแล้วแล้วเนาะตอนนี้เนาะและสำหรับอาการซับหมึกเต็มมีอยู่สองกรณีเนาะกรณีที่หนึ่งก็คือซับหมึกเต็มเนาะกรณีที่สองก็คือหมึกในท่อนี่มันขาดเนาะหรือมันบ่มีหมึกเลยนี่ก็ก่อให้เกิดอาการซับหมึกเต็มมันจะขึ้น error อ่า พี ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ได้เนาะ พี ศูนย์ แปด วิธีเบิ่งว่าปรินเตอร์ซับหมึกเต็มหรือบ่เราสังเกตไฟ alarm นี่เนาะถ้ามันหุงหุงระดับแปดครั้งแม่นซับหมึกเต็มเนาะเออตัวนี้แม่นเราทำต้องได้ทำการเคลียร์ซับหมึกเนาะอันนี้เนาะสองกรณีหลักๆที่เฮ็ดให้ซับหมึกเต็มก็คือหนึ่งซับหมึกเต็มเนาะเราใช้งานปริ้นเจียหลายฮอดประมาณ หกพัน แผ่นมันก็จะเต็มเนาะอันที่สองมาก็คือหมึกในสายทางหลุมนี่ขาดเนาะ อ่า ขอจบเนาะสำหรับการเคลียร์ซับหมึก Canon G สองหนึ่งศูนย์ เนาะ และอย่าลืมกด Subscribe เนาะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดเนาะเฮ็ดคลิปออกมาเรื่อยๆเนาะ